เมื่อแม่ยิงแล้วหรือว่าเบาล่วอายุครบสิบแปดปีแล้วมีสิทธิ์เลือกคู่ครองเป็นของตัวเองฮัลโหลสบัยดีกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องวันสูคูสุกคนยินดีตอนรับทุกคน,น,น,กคนเข้าสู่ช่องทองสีมักเมา เห็นแต่ละคนมักแห้งเนาะอันนั้นว่าสัญญาเขาซื่อทองสีมักเมาหัวนะผู้ใดกระเอิ้นผู้ใดกระามผู้ใดกระถามว่าเออเจ้านี่กินได้ทุกมือวะเจ้านี่กินได้ตลอดวะเป็นอย่างไม่ยาไม่ยิงคือว่ากินเบียร์มันบอดีมันอันบอดีตอ,อนสุขภาพละกันเฮ็ดให้หน้าเท่ไวยังแซนด์ดังส,นนสีทุกคนเขาบรดกินทุกมือปันนั้นเนาะพี่น้องอยหยับก่อนเนหนึ่อะไรก็หยับก่อน เขาบอกว่าได้ก <laughs> ินท <music> <theory> so, ุกมื้อปานั้นเนาะทุกคนเนาะโอ้ยมันไสิกินได้ตลอดทุกมื้อทุกมื้อเขากินได้ทุกชั่วโมงจะซื้อว่าไปโอ้ยเนาะว่าใส่หายไปสีเขากะดอดนเอาพี่เนาะเฮ้ยซึ่งกินเบียร์นี่เขาก็ได้ว่าเป็นไรเถอแล้วเนาะว่าเขาบม่ได้ตั้งใจกินเขาเอื้อนเขาไปกินซึ่งเขาเป็นเจ้าของฮานเขาเอื้อนเขาไปนั่งกินน้ำเขากันเลยว่าเออ ไปนั่งเอาใจแขกหนะนั่งจิบๆในจากบาท2บาทนึงก็บ่เป็นหยังดอกเนาะสินะก็เลยว่าเออจิบไปจิ๊บมาเมาเสยนางจิ๊บก็จิ๊บดนเด้เนาะเข้า้ไว้นางอันนี้จ้ของ้านนี่มียงมานั่งเอิ้นมาซิมเอาใจซื่อๆหน่อยนึงก็มาแกินแท้กินว่ากินจนเมาเนาะแล้วก็บ่จ่ายเงินซอยเข้าอีกได้เวลาสิกินก็ไล่เงินไปเต็มอีกโอ้เก่งเนาะเฮาเก่ง เบียร์เขาก็กินฟรีแถมเงินเขาก็ได้โอ้ยมันก็สบายวันนี้เราเสียวจังไดเอ๊ะเราพี่น้องเอ้ยทุกคนเมื่อนี้เขาก็มีคอมเมนต์จากไอฮักเขาอีกแล้วไอฮักไอแพงเขาอีกแล้วเนาะเพื่อนคอมเมนต์ผู้ตั้งสัญญาให้เขานี่แหละว่าเจ้าซีมักเมาเนี่ยละเนาะเขาก็เลยว่าซีเอาคอมเมนต์เพื่อนมาตอบสู่ฟังเนาะเพื่อนถามเขามาว่า,าเออมา,าจังไดก็ลืมแล้ว <laughs> ถ้าหนุ่มไทยแต่งงานกับสาวลาวต้องเฮ็ดแนวใดเออหนุ่มไทยแต่งงานกับสาวลาวต้องเฮ็ดแนวใดหรือว่าสาวลาวแต่งงานกับหนุ่มไทยต้องเฮ็ดแนวใดเนาะอ่าคือซึ่งคนไทยนี่เขาก็กเอื่นว่าต่างชาติหรือว่าต่างดาวเนาะคำว่าต่างดาวต่างชาติก็คือว่าคน ประเทศอื่นเนาะที่ว่าบได้ถือสัญชาติลาวถือสัญชาติอื่นเนาะเป็นสัญชาติไทยสัญชาติองียงกระตามแต่เนาะหรือว่าโบถือสัญชาติบอกเออขาเอื้นว่าต่างชาติหรือว่าต่างดาวเนาะพี่น้องเนาะถ้าวานุ่มไทยอยากแต่งงานงานกับสาวลาวต้องเฮ็ดแนวใดเนาะพี่น้องแค่นแ้น่องไอ้คยในวัดธรรมดาได้จอกจีบสาวลาวมันบอกเออเขาก็เห็นหลายๆลคู่เนาะ่นเซ็ตจีบกันโบว่าทาง อย่าให้ค่อยหัวเด้มาซึ่มเจ้าแอบลมกันทาง Youtube เนี่น้องทุกคนน้ออันนี้ก็ว่ากันไปเห็นหลายๆคู่หลายๆคนนอพี่น้องนอที่ว่าฟังไทยมักสาวลาวหรือว่าสาวลาวมักเบาไทยจิก็ว่ากันไปน้อพี่น้องนอเห็นแซตหวานใจกันอยู่เ้ย ถึงตัวจะไกลแต่ว่าใจอยู่ใกล้กันนะอ่านแล้วก็โลกนี้เป็นเป็นสีชมพูนะเนาะโลกนี้เป็นสีชมพูโลกนี้มีแค่เราสองคนนะก็ว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะส่วนหลายชาวสีมักจะเห็ดอ่ o u t u b e เนาะยูทูเบอร์แต่ละคนเพิ่นเป็นเลาะไทยสาวไม่ห้างไม่ไหม,ไมอย่างต่กระตามแต่เนาะพี่น้องเนาะเลาะไทยแถวบ้านนี่แหละเออจะสดว,ว่าจะมักนุ่มไทยว่าจะสั้นยังซีสินะ จะชิมกักเบาแนวใดจะชิเอาเบาแนวใดสินะก,ก็บอกว่าเออถ้าเบาไทยอมากีบมาขอมาอย่างจะสนใจบอสินะหยุดยูทูบเบอร์ไรไดคนหลอ่อเป็นแถวบ้านนอกเนาะถามแถวไม่ห้างแม่ไม้นเนาะเขาก็ว่าเออเอาถ้ามีเบาไทยมากาาามาก็เอาเบาลาวมากก็เอาเหมือนกับว่าเนนี้แหละเรพี่น้องเนาะเอออันนี้ก็ว่ากันไปนาะความหักเกิดจากคนสามคนฮะคนโงคนพี่น้อง ว้บ่มีไผตกมุกเลยตกเองก็ได้ดอกวะอยู่คนเดียวเนาะเดี๋ยวจะนัดขอกา่ากัาเป็นปลาอีเชลบอ <laughs> นอกจากเขาซีมกักเมาแล้วหอยังจีบเป็นปลาเนาะทุกคนมาเข้าเรื่องกันเลยพี่เนาะถามว่าอยากแต่งงานกับสาวเราต้องเฮ็ดแนวใดสิวะขั้นตอนแรกคือจีบสาวเราก่อนเนาะพี่เนาะเนี่ยคำตอบอาจทจิเป็นกวนๆบ่แต่ว่าคำตอบจริงใจได้ในอร์บอได้วกวนเด้อ พอแท้อันนี้นะ่ะอยากแต่งงานกับสาวดาวก็สาวลาวก็ต้องจีบสาวลาวเนาะหลังจากที่จีบติดคบหารดูใจกันไปนานโอ้นานเกินค <c oughs> บใจกันไปโจนเติบแล้วเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ฮู้ตับฮู้ไตฮู้ไส้ฮู้คุงกันแล้วเออเฮาตัดสินใจว่าสิอยู่ร่วมกันแท้เสี่ยวกันแท้จังซี่นะก็มาสู่คอ ขั้นตอนแรกเนาะสุขอวาลมเรื่องคาดอกคดดองลมเรื่องคดดองแล้วคนลา่าก็ฮ็ตคือการดอกพี่น้องเนาะบ่มแม่แต่นุ่งไทยเนาะก็คือว่าฮิเตเฮ็ดฮิเตเฮ็ดคล้องเฮ็ดตามฮิตคล้องประเพณีฮิตเก่าคล้องเดิมพอนี้หละเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่สุขอแล้วโบให้กายปีได้คนว่าคันคอแะ้วนะคันตกลงเสียวเท่ละคันกายปีเดี๋ยวเขาชี้ว่าเป็นไม้คันมากอีกเนาะพี่น้องเนาะอืออันนี้ก็ว่ากันไป หลังจากสู่ขอแล้วก็แต่งดองจดทะเบียนสมรสอีกอย่างให้มันครบถ้วนซึ่งเพิ่นว่าเมื่อแม่ยิงลาาหรือว่าเบาล่าอายุครบสิบแปดีแล้วมีสิทธิเลือกคู่ครองเป็นของตัวเองเนะาะบ่ให้คนอื่นบังคับเอา้าสมมุติพ่อแม่ให้แต่งเอ้อพ่อแม่ไ้นอนนำนะคะเป็นคนนอนแน่าตะมวนแท้อันนี้ก็สิมีหลายคู่หลายคนนที่ว่าพ่อแม่ห้าม อยากให้แต่งกับผู้นัน่นอยากให้แต่งกับผู้นี่อยากให้เอากับผู้นั่นอยากให้เอากับผู้นี่สินะเขาต้องเลือกตามใจเขาเนาะคุนว่านะี่ให้เลือกตามใจเขาเพราะว่าเขาเป็นผ <โ frustrating. S 1> <ม>ู้อยู่น้ำผู้อื่นไ่ได้ยู่น้ำเนานะพี่น้องเนาะเลือกให้สมใจมากแล้วจังเอาเนาะพี่น้องเนาะอันที่จองก็คือว่าจดทะเบียนสมรสเนาะพี่น้องเนาะระหว่างประเทศไทยกับประเทศลาวนี่กั ยางรถยางไรเนาะคนรขทไปรถอะไ,ไรลังเพราะว่าประเทศลาวกับประเทศไทยนี่มันต้องได้จดทะเบียนสมรสกันเนาะถึงว่าจีจดอยู่ลาวก็ได้จดอยู่ไทยก็ได้อี่ยจดกับสถานทูตบบเอี่ยต่างๆชจาสี่กับบุกเคยเอาผัวไทยเนาะแต่ว่าเจาสีก็ฮุ่นข้าวข้ามาประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะสำหรับขั้นตอนในการจดทะเบียนหรือว่าขั้นตอนเอียงต่างๆค่ะเจาสีก็บบกได้ว่าในคลิปนี้เนาะทุกคนเนาะ มันก็สีมีขั้นตอนเอียงหลากหลายอันที่ว่ามันยุ่งยากเติบอยู่เลยเนาะพี่น้องเนาะอ่าแล้วถ้าหากทะเบียนตามที่กฎหมายเพ่นกำหนดไว้ผิดบ่ผิดเนาะพี่น้องเนาะตามสาวซีได้อ่านตามอันอย่างกฎหมายเพ่นว่ามาเมื่อปีที่แล้วสองปีที่แล้วหแหละเนาะพี่น้องเนาะพ่นก็ออกข้อกฎหมายมาบอกว่าให้จดทะเบียนสมรสเนาะเพราะว่าอาจจะเป็นเหยื่อของ การค้ามนุษย์ซึ่งลาวเป็นประเทศหนึ่งที่มีปัญหาเกี่ยวกับการค้ามนุษย์เพราะลาวมีชายแดนติดกับหลายประเทศซึ่งเป็นเงื่อนไขในการเอื้ออำนวยความสะดวกใน,ในการเข้าออกบวกกับด้านความหูและกับปัญหาครอบครัวจึงเป็นปัจจัยเหตุให้วัยนุ่มโดยเฉพาะเมญิลงเล็กน้อยลาวตกเป็นเหยื่อเพราะนั้นภาครัฐจึงออกกฎหมายเพื่อ ป้องกันาการค้ามนุษย์เนาะพี่น้องเนาะเอออันนี้ก็เป็นการดีอันหนึ่งเนาะที่ว่าต้องมีการจดทะเบียนสมรสเนาะสมมุติว่าคนลาวแต่งงานกับต่างประเทศเนาะสมมุติประเทศไทยหรือว่าประเทศเอ,อกกีนยางกระต่างแต่เนาะพี่น้องเนาะต้องมีการจดทะเบียนสมรสอย่างถูกต้องเนาะพี่น้องเนาะถ้าบ่ดจดมีความเสี่ยงต่อการเกิดการค่ามนุษย์เนาะซึ่งเดี๋ยวนี้สาวสี่เห็นอยู่คนลาวเดี๋ยวนี้มันจะมีช่วงหนึ่งเนาะช่วงสองสามปีหรือสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบปีก่อนเพล่ ก็พได้โดนปะนั้นว้าวไปซื้ออ่ามีคนลาวทีว่าเขาออกประกาศในเฟซบุ๊กเนาะซึ่งมีคนผู้สาวลาวหลย่คนทีว่าติดต่อหาเบ่าไงเป่าแต่งงานเอาแล้วก็กลับไปอยู่ประเทศเขาสินะอันนี้สาวสีก่ก็บบแน่ใจว่าแต่งงานแล้วจดทะเบียนสมรสกันเป็นที่เรียบร้อยเลยบอกมันก็นมีช่วงหนึ่งเนาะ่นว่าคนจีนลงรถมาประมาณสาวสามสิบคนนี้เลยเนาะไว้น นะเพื่อมาซอกเอาสาวลาวไม่ห้าไม่เงีย้ยกระตามเตะน้ะพี่น้องเนาะเพื่อไปเป็นเมียเอออันนี้ก็เป็นสาวสีว่าอยู่บ้านสาวสีมีผู้หนึ่งเนาะที่ว่าเอาเบาเบาจีนเนาะแต่สมัยสาวสีอยู่มอ .7 ่นแหละก็เดี๋ยวนี้ก็ประมาณสี่ห้าปีและแหละเพื่อนว่าเบาจีนหันเอาเงินค่าดองให้หลายล้านได้พี่น้องหลายสิบล้านแต่ เอาไปอยู่ประเทศเขาพุณเลยเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้สาวสี่ก็ไม่ได้เมื่อบ้านโดดแล้วบุัวเขายัางติดต่อหาทางครอบครัวหรือมันเจียมมาจามครอบครัวหรือบ่แต่ว่าคขาดองไหลได้พี่นออ้องอย่างบ่ะละเลนอกพ,พี่น้องเนาะคันว่าเอาเบาจีนหรือเบา,บา,บาไทยหรือว่าเบาเอีหีังก็ตามแต่นเนาะต้องจดทะเบียนสมรสอย่างถึกต้องตามกฎหมายเนาะเพื่อป้องกันการฆ่ามนุษย์เนาะเพราะว่าคันเฮา,าจดมันก็นเสี่ยงเนาะเขาจดไปมันก็บ่ได้เสียหายคันฮิตไปตาม กฎหมายเขาว่ามันบ่ได้เสียเงินหลายปันไดเนาะมันก็บ่ได้แพงปันไดแต่ว่าได้ท้าดนหนึ่งเนาะพี่น้องเออสำหรับคลิปนี้สาวสี่กะมาอธิบายเกี่ยวกับเออถ้าว่าหนุ่มไทยสิแต่งงานกับสาวลาวหรือว่าสาวลาวสิแต่งงานกับหนุ่มไทยต้องหูเนาะกฎหมายของคนเราอย่งก็ตามแต่เนาะต้องศึกษากฎหมายสองการสองฝ่ายก็คือฝ่ายไทยแนฝ่ายลาวแน่ว่ามันเป็นจังได้เฮ็ดจังไดเนาะสำคัญกับแม่นกฎหมายอะไรเนาะพี่น้องเนาะเพื่อบ่เป็นปัญหาให้เขาภายหลัง ถ้าสมมุติว่าเฮาบ่จดเนาะเวลาเกิดปัญหามามันสิยุ่งสิยากเนาะพี่น้องเนาะเอออันนี้ก็ว่ากันไปเพื่อความปลอดภัยเนาะพี่น้องเนาะจดไว้ดีกว่าคือคนลาวกับคนลาวแต่งงานกับคนลาวเองก็ได้จดคือกันเนาะคือสาวสีนี่ก็ได้จดศอกผัวอยู่ศอกผัวสิมาจดอยู่ลอคือสาวสีนี่ก็อกผัวสิมาจดอยู่เนาะพี่น้องเนาะต้องเฮ็ดไปตามระเบียบกฎหมายเพิ่นเด้เนาะ อันนี้ก็ว่ากันไปสำหรับคลิปนี้เนาะสาวสีก่กะชิขอโตโัวจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะใครมากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจงให้สาวสีแน่เด้อล่าสำหรับคลิปนี้สาวสีได้ว่าอย่างเกาอยังผิดพลาดไปก็ต้องขอโทษขออภัยทุกคนหลายๆหรือว่าผู้ใดที่มีความคิดเห็นแตกต่างหรือว่าสาวสีว่าอย่างผิดพลาดเนาะก็สามารถแก้ไขหรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยเนาะพี่น้องเนาะแรกวสาวสีก่กะชิมาอ่านแล้วกะชิปรับปรุงตัวเองในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้สาวสีกระชิขอโตจบคลิปพีางเทานี้เนาะแพนมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวสีในเด้อขอโตลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ไปกอนเ้้บายบายจุ๊บมัว่ว